คลิปตอนนี้จะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปรวบรวมตั้งแต่วันที่ 26 มีนา ตั้งแต่เริ่มปลูกเริ่มเพาะ จนถึงวันนี้ 20 เมษา เป็นการรวบรวมการเจริญเติบโตของผักค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ แล้วคลิปเจาะต่อจากนี้ก็คือช่วงเก็บเกี่ยวผักค่ะ เราก็จะลงให้ เราจะรวบรวมค่ะ นี่ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเนี่ยมียอดอ่อนแล้วยอดอ่อน เห็นไหมคะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ อันนี้ผักบุ้งไทยนะคะ นี่ผักบุ้งไทย ส่วนผักบุ้งจีนนี่ค่ะ นี่งอกแล้วค่ะ ผักบุ้งจีน อันนี้เพาะนะคะ เพาะเมล็ด วันที่อะไรวันก่อนวันที่ 27 นะคะ นี่งอกแล้ว พอมันงอกแล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะเป็นใบสีเขียวนี่เดี๋ยวจะเอาลงกระถางนี่ค่ะเห็นไหม ยอดผักบุ้งเลยค่ะผักบุ้งไทย เดี๋ยวถ้ายอดมันเยอะๆจะเด็ดไปผัดน้ำมันหอยค่ะ นี่ผักบุ้งจีนค่ะ มาดูกันที่ปักเพาะไว้เพื่อจะลงกระถางนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ข้าวโพดหวาน อันนี้ ถั่วฝักยาวพุ่มม่วง ปักชำเมื่อวันที่ 26 เอาขึ้นเมื่อวันจันทร์เนี่ยค่ะ วันจันทร์ที่ 30เอาขึ้นมาปลูกที่กระถางค่ะ อันนี้ผักทั้งหมด 19 ชนิดค่ะ วันนี้วันที่ 1 เมษายนนะคะ นี่ผักบุ้งไทยนะคะ มียอดแล้วค่ะ มียอดเยอะมากเลย เอาลงพร้อมกัน นี่ผักบุ้งจีนค่ะ ส่วนที่ยังไม่ได้เอาออกมาจากที่ชำนะคะ ส่วนมากจะเป็นมะเขือทั้งหมดเลย ไม่งอกเนี่ย วันนี้เพิ่งโผล่ค่ะ วันนี้เพิ่งโผล่ มะเขือเพิ่งโผล่ อันนู้นชำ ดอกโสน วันที่ 2 เมษาค่ะ นี่ข้าวโพด เมษา 2563 อันนี้แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ ต้องคอยเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเพาะถั่วงอกก่อน ถั่วงอกคืนเดียว วันที่ 5 เมษา ถั่วพุ่ม ถั่วฝักยาวค่ะ แตงกวาญี่ปุ่น เพิ่งลงกระถางเมื่อวานค่ะ วันที่ 4 เมษา มีความสุขตื่นมาได้ดูต้นไม้ค่ะ ทำค้างเสร็จแล้วค่ะ วันนี้วันที่ 8 เมษาค่ะ ทำเมื่อวันที่ 6 ค่ะ สามีทำให้ค้างถั่วฝักยาวกับแตงกวาญี่ปุ่น ดูโตสิคะ โตมากเลยอะ <coughs> รู้สึกมีความสุขอยู่บ้านเพื่อชาติ โตมากเลย ถั่วฝักยาวพุ่มม่วง โตมากเลย นี่ค่ะ กำลังจะได้กิน โอ้ยมีความสุขมากเลย วันนี้วันที่ 10 เมษา จะได้กินแล้ว วันนี้วันที่ 12 เมษาค่ะ สูงมากเลย รู้สึกชื่นใจค่ะ นี่ต้นถั่วฝักยาวนะคะ คงจะได้กินทัน 30 เมษา อันนี้แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ ลืมซื้อแตงกวาไทยอ่ะ นุ่นข้าวโพดค่ะ ใหญ่โตมากเลย วันนี้วันที่ 12 เมษาปลูกเมื่อชำเมื่อวันที่ 26 นะคะ เดี๋ยวใส่กระถางมีความสุขมากเลย อันนี้เดี๋ยวจะขยายออกนะคะ มันแน่นเกิน ข้างล่างเป็นถั่วพลูค่ะ ที่ชำพร้อมกับข้าวโพด แล้วก็ถั่วฝักยาว อันนี้ขยายไปแล้ว เดี๋ยวต้องขยายอีก นี่ถั่วฝักยาวพุ่มม่วงค่ะ ใหญ่โตเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นมะเขือ อันนี้เป็นพริกเม็ดใหญ่ ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนเพาะไว้ ขยายออกมาค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะ ขยาย ลงมาตรงนี้นะคะ จากตรงนู้นค่ะ จะขยายมาค่ะ เพราะมันแน่นเกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ 13 เมษา จะขยายตรงนี้นะคะ พอดีดอกเฟื่องฟ้ามันร่วงเลยค่ะ แล้วก็กวาดทุกวันเลย กวาดแต่ไม่ทิ้งนะคะ นึกขึ้นได้ว่าจะเอาอะไรรองก้นกระถางไม่ให้ดินมันรั่ว ก็เลยเอาดอกเฟื่องฟ้ามาลอง สวยไหม อันนี้ก็ใบไม้แห้ง พวกใบมะกรูด พวกอะไรที่มันหลุดลงมานะคะ ลูกเยอะมาก ลูกมะกรูดเยอะมาก ตรงนี้ปรากฏว่าไม่ได้ปลูกนะคะ เพราะเดี๋ยวรถออก วันนี้ 13 เมษา มีต้นพริกนะคะ ชอบผักพวกนี้นะคะ ขยายลงกระถางเพราะมันแน่น เริ่มเพาะชำปลูกวันที่ 26 มีนา ดูสิคะ มีถั่วพุ่มม่วงค่ะ รีบทำตอนเช้าก่อนแดดออกค่ะ ตอนนี้ยังไม่ทัน 8 โมงเช้าของวันที่ 13 เมษายนนะคะ ไปซื้อกับข้าวค่ะ รถกับข้าวมาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย นี่คือต้นถั่วฝักยาวนะคะ ข้างล่างนั้นคือต้น ถั่วพลูค่ะ อันนั้นก็แตงกวาญี่ปุ่น โตมากเลยค่ะ ดูข้าวโพดสิคะ จะได้กินแล้ว โตมากเลย รู้สึกชื่นใจค่ะ ถั่วก็ขึ้นค้างแล้วค่ะ จะขยายอีกนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวลงคลิปก่อน